คือแต่ละคนนะจะมีคำแต่ละคำมาบนหัวโดยที่เราเองอ่ะไม่รู้ว่าคำบนหัวของเราอ่ะคือคำอะไรใครที่เอ่ยเอ่ยคำบนหัวของตัวเองออกมาก็แพ้ไปเลยจ้า
แสดงว่าไม่มีสติ
ตอบอะไรตอบอะไร
ตอบอะไร
ไม่เห็นเข้าใจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเจริญวัยนะจ๊ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราชาว เอส โอ ซี แล้วนะคะ วันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ คำต้องห้ามนะคะ วันนี้
ต้องคำ
ตึ๊ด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 
อ่ะอธิบายอธิการหน่อยพี่โบ
กติกานะคะ ทุกคนก็ต้องมีคำบนอยู่บนหัวนะคะ ห้ามทายคำบนหัวตัวเองอ้าวไม่ใช่ดิ
คือแต่ละคนนะจะมีคำแต่ละคำมาบนหัวโดยที่เราเองอ่ะไม่รู้ว่าคำบนหัวของเราอ่ะคือคำอะไร แล้วก็เพื่อนคนอื่นเขาจะหลอกล่อหรือพูดให้เราพูดคำเนี้ยออกมาให้ได้ อ่านะครับใครที่เอ่ยเอ่ยคำบนหัวของตัวเองออกมาก็แพ้ไปเลย
แสดงว่าไม่มีสติ
ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงไปเลย เริ่มเลยใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่ทำงานกี่โมงอะ ฉันเห็นนะ ขอด่าก่อนเลยเนี่ยขอด่าก่อนเลย
เลทแค่สองนาทีเอง
และทำไม
ซื้อไก่อยู่ไก่ทอดไม่สุก
เธอ เข้างานกี่โมง
เข้างานเก้าโมงดิ้งดิ้ง
แล้วเธอมากี่โมง
มาเลท
กี่นาที
จบ
นะฉันบอกแล้วถ้า
กี่นาที โน
มาทำงานถ้าเกิดมาทำงานช้ากว่าเวลา
เธอจำ
พี่โบมาสายใช่วันนี้พี่โบมาสาย
ฉันเป็นเป็ดเลย
คนนี้ไม่ยอมมาเองแล้วมาโทษเขาว่ามา
พี่โบสายพี่โบสาย
มา ก่อนแล้วยอมมา
สายแล้ว
ปาบปาบปาบ พูดตอนไหนอ่ะ จำไม่ได้
ประเด็นคำยากๆมากเลยอ่ะ
ตัวนี้มันชอบแกล้งเพื่อน
ทำไมต้องใส่ยูนิคอร์นฉันก็ไม่เข้าใจ
เออแรดไง
อืม
ตอบได้ค่ะ
แดกก็เยอะ
อย่าอื้ออย่างเดียว
นิสัยไม่ดี
เพื่อนชอบนักชอบหนา
เออนั่นแหละมันชอบ
ต้องตอบไม่งั้นก็ปรับแพ้ไปเลยถ้าไม่ตอบ
เอาเหรอ
เย่เย่ชอบแหละของเพื่อนอ่ะ
เอาเหรอ
ตอบละตอบอะไรตอบอะไรตอบอะไรยังไม่เห็นเข้าใจ เย่เย่ตอบอะไรยังไม่เห็นเข้าใจ
เดี๋ยวโบไม่ต้องให้โซนิกกลับด้วยแล้วให้มันเดินกลับเดินกลับเลยมึงอ่ะเดินกลับไปเลย
จ้า
เดินกลับไปเลย
จ้า
วันนี้นะ
จ้า
เดี๋ยวกูลุ้นตัวเองว่าอะไรเนี่ยจริงเหรอ
ลูกค้ามา
แหว
เดินไปเร็ว
จริงจังไหมเนี่ย
จริง
ถ้าออกมันไม่เห็น
ตอบ
ปังฉันกลับมาขวน
ออกไปไม่เห็น
โซนิกชอบไหมเดี๋ยวพี่ให้
ฮะ
ชอบไหมให้เลย
โอ้ยใจปั้มมากแม่
ชอบไหมเอาก่อน
น่ารักดี
ถามว่าให้เอาไหม
ก็น่ารักดี
คุยไม่ถูกแล้ว
บอกว่าให้ออกไปหาลูกค้า
ถ้าฉันออกไปแล้วไม่เห็นนะ
ออกเหรอ
บอกให้เดินไปหาลูกค้า
เดินไปหาลูกค้าเดินไปหาลูกค้า เอาต่อเร็วๆ
เจอ
เดี๋ยว
ถ้าต้องลองทายคำต้องใจคำที่ตัวเอง
อืมของหนูคิดว่าคำว่า ได้ ชอบ อ๋อ
อันนี้อ่ะคิดว่าเขาแมวเพราะพูดกันเยอะเลยลากขึ้นมาด้วย
ได้
แมวมาแล้ว
ห้ามจับโทรศัพท์
ฉันไม่เคยเห็นเลย
รอบนี้หลอกให้โบไม่ได้แล้ว
โอ้ยอย่ามาแกล้งฉันเลยของเธอของฝันยากมากอยากถามเธอว่าเธอมีผัวมาแล้วกี่คนใครวะ
วันนี้ใครหยุดอ่ะ
ตอบเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลยคำถามที่ตอบไม่ได้เลย
คำถามที่ตอบไม่ได้เลย
วันน ใครหยุดอ่ะ ใครหยุดอ่ะวันนี้
ฉันไม่เคยเห็นเลย ตอบเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลย
ใครอ่ะ
หิวมากเลยตอนนี้ออก
โอ้ยอย่านอนสิอย่านอน
นั่งให้เรียบร้อยกุลสตรีที่รัก
เรียบร้อยเมื่อกี้เรียบร้อย
เรียบร้อยเฉยๆ
ไม่สนุกเลยวันนี้ เพราะว่าไม่มีคน
ใช่แล้ว ใช่ปะ
คิดถึงพี่ทรายเนาะ
แอะเทเรซ่า โป๊ะละหนึ่ง
โป๊ะละสอง
กี่โป๊ะ
แล้วโป๊ะละสองโป๊ะละสอง ความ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  ฉันรู้สึกจะพ้นแล้วยังวกมาหาฉันได้อย่างวะโป๊ะละสอง คิดถึงพี่ชายจุง
กำลังนึกอยู่ว่าคำคำอะไรวะ
วันนี้ไม่พี่สายไม่มาทำงานแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะแหละ ก็เห็นเห็นกันอยู่ ตื่นเต้นมากเลยตอบนี้
พี่ชายชอบ
อะไรที่เกี่ยวกับพี่สาย
ไปนินทาพี่ทรายพี่ทรายหยุดพี่ทรายดูอยู่
อะไรที่เกี่ยวกับพี่สาย
ใช่ใช่ปะ
นี่เงียบมากเลยอ่ะ นี่เงียบไม่ไหว
โอ้ยเนี่ยมันชุนเกินมันกักหลาย
หน้าไม่เล่นด้วยนี้แล้ว
ยังมาคิดถึงตอนนี้มันใช้เวลา
ตลอด
เจี๊ยบยังไม่ถึง
เจ๊ไม่ได้เลยมากัดเจ๊กันนะเจ๊โมโหแล้วนะ
เอาเล่นต่อเอาเล่นต่อ เล่นต่อเลย
อะไรเอ่ยคำถามเลยอ่ะถามคำถาม
เอา
ว่าไป
ประเทศไทยเรามีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด
ผิด ผิด
เจ็ดสิบแปดไหม
ผิด
เจ็ดสิบหกไง
ผิด
กี่จังหวัด
เจ็ดสิบห้า
เพราะ
ไม่มีตังค์
อะไรอะอะไรวะ
ไม่มีตังค์ไง แล้วก็ไม่มีเลย
ไปดีกว่า
มุกแป๊กมุกแป๊กมุกแป๊ก ก็ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใช่ไหมมันก็เหลือเจ็ดสิบห้าเพราะมันไม่มีตังค์กับไม่มีเลย
ทำไมถึงไม่มีตังค์ไม่มีเลยอ่ะ
ก็ไม่มีตังค์ก็เดินยังไม่ออกไง
ก็ถามคนละคำถามกันนั้นนะ
มันเกี่ยวอะไรกัน
มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลย
มันใช่
นี่เงียบมากเลยอ่ะนี่เงียบไม่ไหว
ไม่ใส่มึงแล้ว
ยอมใจ
ชนะเลย
อ่ะต่อต่อ
ก็แพ้แล้วเนี่ยใส่ทำไมวะ
ต่อต่อ
ใครอะ
ทำใช้ความพยายามอยู่
มันโนเลย
หมดเวลา โอเคอ่ะลองทายด้วย
ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่แรกคำว่าอะไร
เราพูดไปหลายรอบแล้วอยู่ในนั้นแหละ
พี่ชายเหรอ
คนหาเอา
ฉันไม่เอ่ยชื่อเธอหรอกแค่ลิสา
ของพี่อ่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อใช่ไหม
ทำไม
เออ ก็พูดย้ำกันอยู่นั่นแหละ
ใครวะ
ไม่ย้ำ
ไม่ย้ำเดียว
ย้
สำหรับวันนี้ก็คอนเทนต์นะคะ ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มามอบความสนุกเฮฮาโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงเฮ้โป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงอ้าจบจบนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์นะคะ
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติ๊ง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 กดก่อนกดกดให้พวกเราชาว
เดี๋ยวยังยังไม่กด
กดกดยัง
บอกให้กดไงเนี่ยอยู่ของล่างเนี่ย
โอเคนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราชาว เอช โอ ซี
ใช่แล้วค่ะ
สวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับอาทิตย์หน้า
เราจะมีอะไรสนุกๆมาแนะนำอีก
ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัส
สวัสดีค่ะ
ตัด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 